ประสบการณ์ธุดงค์ หลวงปู่ศรีมหาวีโร พระผู้มากล้นด้วยบุญบารมี วัดประชาคมวนาราม ป่ากุง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่ศรีท่านเล่าเรื่องสามเณรบุญนาคเที่ยวกรรมฐาน ท่านบอกว่าสามเณรบุญนาค ท่านเคยมาภาวนาที่ถ้ำพระเวทนี้ เวลาท่านไป ไปแบบเราไปกับท่านไม่ได้เพราะท่านเด็ดเดี่ยว ธรรมะกล้าหาญ ผู้ใดขอไปด้วยท่านไม่ห้าม แต่จะไปด้วยได้ไหมเท่านั้นแหละ ต้องต่างคนต้องอาศัยตัวเอง อย่าไปพึ่งคนอื่น อันนั้นท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับใคร ปลุกก็ไม่ปลุกด้วยนะ เดินทั้งวัน ไปถึงที่พักก็ไปพักบนหลังเขาโน่น พอรู้สึกตัวขึ้นตอนไหน แต่งของได้แล้วก็ไปเลย ไม่มีปลุกใคร ใครไม่ลุกก็แล้วแต่ เอาถึงขนาดนั้นนะท่านฝึกหัดใจ ครั้งหนึ่งสามเณรบุญนาคและเพื่อน ไปนอนอยู่บนข้างหลังเขา พอดีเสือตัวหนึ่งมานั่งเฝ้าอยู่ เพื่อนอีกคนยังนอนเฉยอยู่ สามเณรบุญนาคแต่งของเรียบร้อยก็เดินไป เสือนั่งเฝ้าอยู่ก็ไม่ปลุกกันเลย เดินหนีเที่ยวกรรมฐานต่อไปเฉยเลย ต้องพึ่งตนเอง ไม่ทราบว่าเสือกินแล้วหรือยัง เที่ยวหากันก็ไม่เห็น ท่านเอาถึงขนาดนั้นนะ เพราะท่านปฏิบัติจริง สละโลกจริงๆ บางครั้งก็ขึ้นไปเดินบนขอนไม้ เพื่อที่จะมองหาทาง ขอนไม้ไม่ใช่ขอนไม้ แต่มันเป็นงูใหญ่ ขนาดเท่าขอนต้นยางก็มี งูตัวใหญ่ งูยาว ยาวเป็นเส้นสองเส้นสามเส้น ท่านชอบไปตอนกลางคืน ไปแบบไม่มีทางจะไป จะไปทางไหนก็ไปเลย เชื่อธรรมะเป็นหลัก เชื่อใจเจ้าของนั่นแหละ แต่ว่าสมาธิท่านกล้าหาญ ช้างเสืออะไรไม่มีทางกลัวเลย งูเงี้ยวเขี้ยวขอ เสือช้างไม่ได้เกี่ยวไปเลย ตั้งสติดีๆแล้วไปได้ ไอ้เรื่องของใจนี่สำคัญ ที่ถ้ำพระเวท หากผู้ใดภูมิจิตภูมิธรรมไม่ถึง หรือถ้าคนทำไม่ดี พวกเขาจะรู้หมด หากใครทำไม่ดีแล้วจะยุ่งเลย ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากการมาปฏิบัติก็มาก ผู้ที่เกิดวิบัติจากการปฏิบัติผิดก็มีไม่น้อย เราเกิดป่วยเป็นไข้มาลาเรีย จนชาวบ้านเขานิมนต์ลงมาอยู่ทางวัดป่าบ้านนาแกน้อย ในขณะนั้น หลวงพ่อผงขึ้นไปอยู่แทน หลวงพ่อผงได้8 พรรษา ไปอยู่คืนแรกก็เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ไม่หยุด พอตกกลางคืนมา ผงผง หนีหนีอย่ามาอยู่ที่นี่ เสียงดังมาแต่ไกลขนลุกสู้ๆขึ้นทันทีเลย อยู่ในป่าในเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณ 4-5 กิโลเมตร ใครจะไม่รู้จักชื่อท่าน ท่านก็ไม่ยอมหนีเร่งภาวนาทั้งนั่งทั้งนอน ทั้งเดินอยู่นั่น คืนที่สองก็เรียกมาอีกเสียงใกล้เข้ามาเสียงดังกว่าเดิมอีกผงผง หนีอย่ามาอยู่ที่นี่มันเคียงที่ไปที่มา หรือมันขวางที่ไปที่มา หลวงพ่อผงก็ขนลุกสู้ขึ้นอย่างแรงเพราะท่านไม่รู้ว่าเป็นใคร คืนที่สองท่านก็ไม่ยอมหนี ดันทุรังอยู่นั่นแหละ เขามาเตือนสตินะ ท่านก็เร่งทำสมาธิภาวนา พอคืนที่สามมาอีก คราวนี้เข้ามาถึงตัวเลย หลวงพ่อผงบอกว่ามากุมหักคอ ก็คือพยายามที่จะหักคอ สู้ตายกันใหญ่เลย พอรุ่งสางขึ้นมาก็เก็บกลดเก็บบาตรวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงลงเขาไป หลังจากนั้นท่านอาจารย์คำดีเป็นพระทางจังหวัดยโสธรก็ขึ้นไปอีก ไปอยู่ได้ 6-7 วันเท่านั้นแหละ ชาวบ้านไม่เห็นมาบิณฑบาตก็ขึ้นไปดู เห็นเป็นไข้สลบไปก็ได้หามท่านลงมา ชาวบ้านถิ่นแถวนั้น เมื่อเห็นพระธุดงค์มาที่ถ้ำก็จะคอยดูว่าจะอยู่ได้สักกี่วัน พระมาอยู่ที่นี่ไม่เป็นอย่างหนึ่งก็เป็นอย่างหนึ่ง ชาวบ้านเล่าว่าได้ขึ้นไปหามพระที่นอนสลับสลาย ลงมาเป่าน้ำให้ฟื้นกันอยู่เรื่อยๆ สมัยเราไปอยู่นั้น มีพระทางขอนแก่นนี่แหละไปอยู่ ท่านก็เอาแม่ชีแม่ขาวไปด้วย ไปหาภาวนา พอตอนตะวันบ่ายไปแล้ว พากันอาบน้ำอาบท่า ถ้ำมันยาว ยาวประมาณ 4-5 เส้น ไปอยู่ตามหน้าผา พอค่ำมาเท่านั้นและภูเขาก็งึบงับงึบงับเหมือนมันจะพังลงมาทับคน อยู่ไม่ได้ก็เตลิดหนีไปในตอนกลางคืน พวกเจตนาไม่ดีเขาดูใจก็เห็นเลย พอใกล้ฤดูเข้าพรรษา มีกลับคืนมาอีก 6-7 องค์ กลับคืนมาจะมาจำพรรษาเดือนนั้นเหลือ2ตายไป5เฮี้ยนจริงๆ ภูมิเจ้าที่เขาอยากให้เป็นคนดี ถ้าเราทำดีเขาก็รู้และเคารพบูชา หลวงปู่ศรีเล่าประวัติต่อไปอีกว่า เมื่อเราออกจากถ้ำพระเวทอำเภอนาแกจังหวัดสกลนคร ก็เที่ยวจาริกไปตามถ้ำตามภูผาป่าเขาต่างๆในจังหวัดสกลนครอุดรธานี จนกระทั่งจวนเข้าพรรษา จึงเข้าจำพรรษา ที่เสนาสนะป่าเป็นที่ทิ้งศพโนนนิเวศ สถานที่แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2483 ถึง 2484 ท่านพระอาจารย์มั่นได้เคยมาพักจำพรรษา การเข้ามาจำพรรษาในอารามที่ท่านวางรากฐานไว้ไม่มากนัก รอยธรรมรอยมือ รอยวัดปฏิบัติยังคงหลงเหลืออยู่ นับว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนัก คงได้ความคิดสติปัญญาบางประการเป็นแน่แท้ หรืออย่างน้อย ก็ย่อมเป็นการทดสอบตนเองก่อนจะเข้าไปยังสำนักของท่านอาจารย์มั่น มีพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นศิษย์กรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นได้เล่าให้ฟังว่า ในคราวที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่เสนาสนะป่าโนนนิเวศนี้ ศิษย์ติดตามอุปถากท่านพระอาจารย์มั่น หนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์เจี๊ยะจุนโท การแสดงธรรมของท่านพระอาจารย์มั่น 5-6 วัน ท่านจะแสดงธรรมหนึ่งครั้ง ศิษย์สายกรรมฐานเช่นพระอาจารย์เทศ พระอาจารย์ขาวพระอาจารย์อ่อน พระธรรมเจดีย์พระอาจารย์หลุย ลงจากป่าจากเขามารับฟังมัทุรสแห่งธรรมด้วยความหิวกระหายในธรรมโมชปัญญาหรือโอชะอันเกิดแต่ธรรม ใครได้ใครถึงธรรมที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดง ประหนึ่งว่าปลาขาดน้ำ เมื่อฝนมาฉโลมรถ ปลานั้นจะดีใจ และลิงโลดสักปานใด ท่านสีเอ้ย พระรูปนั้นกล่าวขึ้นพร้อมมีเนตาวาวด้วยปีติ ท่านพระอาจารย์มั่นท่านมักมีปกติแสดงธรรมเรื่องจิตล้วนๆเช่นว่าปัญญากับสติให้รู้เท่าทันกัน ทำจิตให้เสมอ อย่าขึ้นอย่าลงอย่าไปอย่ามา ให้รู้เฉพาะปกติของจิต ให้เห็นอยู่กับปัจจุบันธรรม อย่าส่งจิตไปอดีตอนาคต ธาตุ 84,000 ธาตุออกมาจากจิตหมด ให้เอากายวาจาใจ เอาสิ่งเหล่านี้ยกขึ้นมาพิจารณา อย่าเพิ่มอย่าเอาออก ให้เห็นเป็นปกติ เมื่อใดก็ตามที่เราส่งจิตออกนอก เป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้รู้เห็นอยู่ในกายและก็จิต เป็นสัมมาทิฏฐิ การแก้จิตใจให้แก้ปัจจุบัน เมื่อแก้ปัจจุบันได้แล้ว ภพทั้งสามนั้นจะหลุดออกไปหมด ไม่ต้องส่งใจไปในอดีตอนาคต ให้ลบอารมณ์ภายนอกออกให้หมด จึงจะเข้าอารมณ์ภายในได้ เพ่งนอกเป็นตัวสมุทัยเป็นทุกข์และเป็นตัวมัจฉาทิฏฐิ เพ่งในเป็นตัวสัมมาทิฏฐิ จะเป็นตัวนักปฏิบัติต้องเด็ดเดี่ยวกล้าหาญที่สุด จึงจะรู้ธรรมเห็นธรรม นี่แหละท่านคือหัวข้อธรรมโดยย่นย่อ ที่ท่านพระอาจารย์มั่นแสดง ช่างไพเราะจับใจไม่รู้ลืมสำหรับพระผู้พิจารณาธรรม และผมก็จำไม่ลืมจนเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่ศรีท่านเล่าว่าเมื่อครั้งหนึ่งเมื่อท่านพระอาจารย์มั่นโปรดผีพระยาอุตรนคร หรือพระยาอุดร ก็คือเมื่อมาถึงวัดโนนนิเวศแล้ว ท่านหลวงปู่ศรีจึงเล่าเรื่องพระอาจารย์มั่นมาพักจำพรรษาที่เสนาสนะป่าแห่งนี้และที่หนองน้ำเค็มให้ฟังทันทีว่า เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านพระอาจารย์มั่นจะออกเที่ยวกรรมฐานเป็นนิสัย โดยเฉพาะโปรดสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ อย่างเช่นที่หนองน้ำเค็ม ที่คนเขาลือว่าผีดุ ท่านพระอาจารย์มั่นไปทรมานผีพระยาองค์หนึ่งอยู่ดงน้ำเค็ม ท่านพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่า ถ้าไม่ไปทรมานแล้วเห็นท่าจะไม่ไหว ท่านจึงไปอยู่ดงหนองน้ำเค็มถึง9 เดือน ฤดูแล้งมีผีพระยาองค์หนึ่ง แต่ก่อนเป็นพระยาอุตรนคร เมืองอุดรเดิมมีชื่อเรียกว่าอุตรนคร พระยาองค์นี้มีทรัพย์สินสมบัติมาก ก็เลยฝังไว้ที่ดงหนองน้ำเค็ม พอตายลงก็เลยเป็นผีนั่งเฝ้านอนเฝ้าตากแดดตากฝน เฝ้ามหาสมบัติที่อยู่อย่างนั้น ไม่รู้กี่ชาติกี่ภพ ไม่รู้กี่กับกี่กันมาแล้ว ดังนั้นใครไปใกล้ก็ไม่ได้ ใครไปเอาฟืนก็ไม่ได้ ถูกขย่ำหลอกหลอนทันที หวงแหนไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บรรดาสิ่งของต้นไม้ใบหญ้าในบริเวณนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นท่านจึงนั่งแผ่เมตตาจิตอยู่อย่างนั้น แต่แล้วผีพระยานั้นก็หวงสมบัติอยู่เหมือนเดิม ในขณะที่ท่านพระอาจารย์มั่นพักอยู่ที่นั่น ผีนั้นก็เข้ามารบกวนเรื่อยๆมาทำขึงขังขึงขัง ท่านก็ไม่สนใจอะไร ผลสุดท้ายก็มาแสดงท่าทางอย่างไรท่านก็ไม่กลัว ท่านแผ่เมตตาจิตให้เสมอ หลวงปู่มั่นท่านสอนไปว่า จะเอาไปทำไมของอย่างนี้ มันเป็นสมบัติของแผ่นดินของโลก จะเอาก็เอาไม่ได้หรอกเพราะไม่ใช่ของใครๆทั้งนั้น จะเอาไปทำไม แม้แต่ร่างกายก็ทิ้งไว้ในโลกในแผ่นดินนี้ ถ้าใครไปยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปาทานก็เดือดร้อน วุ่นวายอยู่ตลอดกาล เพราะของเหล่านี้ มันเป็นสมบัติของโลก มนุษย์สมมุติขึ้นเฉยๆ เมื่อท่านพระอาจารย์มั่นพร่ำสอนนานวันเข้า ผีพระยาอุตรนคร จึงปลงใจในทรัพย์สมบัตินั้นได้ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีก สุดท้ายจึงยอมยกสมบัตินั้นถวายท่านด้วยจิตศรัทธา พอละความยึดติดในสมบัตินั้น จิตวิญญาณจึงไปสู่สุคติ ไปสู่สวรรค์หลังจากที่อยู่ที่นั้นมานานนับกับนับกัน เมื่อออกพรรษา จากเสนาสนะป่าช้าโนนิเวศแล้ว หลวงปู่ศรีท่านได้เล่าถึงการธุดงค์ของท่านต่อไปว่า ในปลายปีพ.ศ. 2491 ได้ธุดงค์มาทางแถวผาน้ำย้อย ถิ่นนี้เป็นดงเสือ ใต้ถ้ำผาน้ำย้อยมีแต่ขี้เสือเต็มไปหมด ชาวบ้านโคกกลางมีอยู่ 15-16 หลังคาเรือน ไม่มีถนนหนทาง ต้องเดินเท้าเข้ามา เส้นทางที่เดินไปนั้นไม่มีแดดส่อง ถ้าเดินเดือนมีนาเมษามีแต่จักจั่นมันเยี่ยวใส่เปียกไปหมด ต้นไม้ก็ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่แล้วมันก็เปลี่ยนรูปมาอย่างนี้ ใครมาก็พอจะได้เป็นการกระตุ้นจิตใจของเขาบ้าง ว่าเป็นเรื่องของพระพุทธศาสนา ที่พูดถึงง่ายๆน้อยๆความจริงแต่ละคนต้องการหาความสงบสงัด เดี๋ยวนี้ป่าหายากแล้ว ฉะนั้นเรื่องของป่าก็เกี่ยวข้องกับพระศาสนามาหลายยุคหลายสมัยหลายพระพุทธองค์มาแล้ว พระพุทธเจ้าก่อนๆก็เกี่ยวกับป่าทั้งนั้น จะได้ตรัสรู้ก็อยู่ในป่า เกิดก็เกิดอยู่ป่าอย่างพระพุทธองค์ของเรา ตลอดถึงนิพพานก็อยู่ในป่าเหมือนกัน ป่าเกี่ยวข้องกับพระศาสนานี้มาก แต่ว่าเราก็อาศัยป่าเหมือนกัน แต่บางคนก็ทำลายบ้านเรือนก็อาศัยป่าไม้ ฐานก็อาศัยป่าไม้ ที่อยู่ที่กิน ที่นั่งที่นอนก็มีแต่ป่า พอตายแล้วก็ยังเอาฟืนไปเผา ถ้ามันอ่อนๆก็เอามาแกงกินอย่างหน่อไม้ เรียกว่ากินไม้นั่นแหละ ผักนางอ่างหญ้ามากมายหลายอย่าง เรียกว่าอาศัยสิ่งเหล่านี้ แต่โดยมากแล้วไม่ค่อยอยากปลูกนะคนเรา ถือว่ามันเป็นของธรรมชาติมันมีไม่อดอยาก อย่างมะไฟ มะแงวบนหลังเขา โดยเฉพาะคนแถวๆนี้ปีนต้นไม้ไม่เป็น ร่อนกิ่งก็ไม่เป็นสอยไม่เป็น เป็นอย่างเดียวก็คือตัดโคนต้นมันเลย ฉะนั้นป่ามันจึงเหลือไม่มาก ผักหวานก็มีแต่ตัด ขี้เกียจขึ้นเก็บ ตัดพอเสมอหัวเขา่า บางครั้งก็เมตรหนึ่งนี่แหละ เดินไปเก็บไปเดินไปเลย นี่ประเพณีเขา มันไม่อดไม่อยากสมัยก่อน ฉะนั้นป่าภูเขาอยู่ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีแค่นี้แหละ อยู่ที่อื่นก็ใช้ไม่ได้ไม่ค่อยมีน้ำ นี่เฉพาะเขตร้อยเอ็ด อย่างเขาอื่นอย่างกาฬสินธุ์ อย่างยิ่งแม่แผด แต่ก่อนช้างก็มาก บริเวณเหล่านี้เราเดินท่องเที่ยวธุดงค์ผ่านมาแล้วทั้งนั้น ในฤดูแล้งอากาศร้อนอบอ้าวของทุกปี หลวงปู่ศรีท่านมักจะนำคณะศิษย์เจริญสมณธรรมตามป่าตามเขาลึกๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ภูเขาเขียว หรือเขาผาน้ำย้อย หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าดงมะอี มีพื้นที่ติดต่อ3จังหวัดก็คือกาฬสินธุ์มุกดาหารและก็จังหวัดร้อยเอ็ด สถานที่แห่งนี้ ถูกอัธยาศัยท่านเป็นพิเศษตั้งแต่ท่านอุปสมบทใหม่ๆจนกระทั่งเข้าสู่วัยชรา เมื่อมีโอกาสท่านจะออกมาเที่ยวเจริญสมณธรรมบริเวณเขาเทือกนี้เสมอ หลวงปู่ศรีท่านเล่าว่าการมาเจริญสมณธรรมตามสมณวิสัยที่เทือกเขาผาน้ำย้อย มักได้อุบายแปลกประหลาดและอัศจรรย์เสมอ ตั้งแต่คราวยังหนุ่มร่างกายท่านยังแข็งแรง ท่านมักมาเที่ยววิเวกเพียงองค์เดียวอยู่ในป่าลึกๆสนุกในการเจริญวิปัสสนาการพิจารณาธรรมต่างๆก็คล่องตัวไม่เป็นที่ติดขัด อากาศก็เบาสบาย สัตว์เสือช้างก็ยังมีให้เห็นดาดดื่น สงัดกายสงัดจิตจากอุปธิสัพพกิเลสที่มาก่อกวนรุมเร้าจิตใจ บางครั้งบางคืน ปรากฏว่ามีพระสาวกอรหันต์มาแสดงธรรมให้ท่านฟังตามอริยประเพณี โดยปรากฏทางสมาธินิมิต ใจความย่อสรุปได้ว่า สมณะไปที่ใดอยู่ที่ใด ไม่ควรติดข้องอยู่กับกาลสถานที่ เวล่ำเวลา ควรตั้งจิตบำเพ็ญเพียรเพื่อความหลุดพ้นทุกลมหายใจเข้าออก ชีวิตที่กำลังก้าวผ่านไปในปัจจุบัน คือความไม่แน่นอน มีผลกรรมปรุงจิตแต่งขึ้นตั้งแต่อดีต ถ้าหากกรรมในปัจจุบันไม่แน่นอน ก็จะส่งผลร้ายในอนาคต การมีชีวิตอยู่กับการตาย ไม่มีความต่างกันในทางธรรม เพราะเป็นหลักธรรมดาที่มนุษย์และก็สัตว์โลกต้องผ่านพบเป็นประจำนิสัย การปฏิบัติการบำเพ็ญเพียงทางจิตเพื่อความหลุดพ้นในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ต่างหาก เป็นกิจที่สมณะพึงกระทำบำเพ็ญให้เกิดขึ้น สมณะที่มีความมุ่งหวังว่าจะสิ้นกิเลสได้ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ เป็นสมณะที่ไม่นิ่งนอนใจ ต้องเป็นผู้มีความเพียรแผดเผากิเลสแก่กล้า สมณะเช่นนี้แลเป็นสมณะสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง เมื่อสาวกอรหันต์มาแสดงธรรมให้ท่านฟังแล้ว ก็อันตรธานจากไป ท่านก็น้อมเอาธรรมนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองให้เกิดสติปัญญา หลวงปู่ศรีท่านเล่าว่าเพลิดเพลินดื่มด่ำในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนท่องเที่ยวอยู่ในดินแดนอมตะมหานฤพาน ข้ามความเศร้าโศกร้าวราน ลืมวันลืมคืน จิตใจจดจ่ออยู่กับการพิจารณาธรรมทั้งเบื้องบนเบื้องล่าง จิตออกรู้เห็นทั้งแดนนรกแดนสวรรค์พรหมโลก ออกรู้เห็นความระทมทุกข์ของสัตว์โลก เห็นความบันเทิงสุขของเหล่าเทพในสวงสวรรค์ เห็นความยาวนานของชีวิตในพรหมโลก เมื่อย้อนจิตกลับเข้ามาข้างใน พิจารณาธาตุขันธ์ที่ถูกกำปั้นแต่งขึ้นมาเหมือนดินที่ถูกช่างปั้น ปั้นเป็นรูปสัตว์บุคคลต่างๆ ที่ถึงเวลาก็แตกสลายแล้วก็ปั้นขึ้นมาใหม่ ก็โดยอาศัยดินเดิมเปลี่ยนรูปลักษณะไปต่างๆนานา จนช่างปั้นคือจิต ไม่อาจจำผลงานคือภพชาติที่หมักหมมมานานแสนนานได้ บางครั้งถึงกับน้ำตาร่วง เมื่อพิจารณาถึงชีวิตธาตุขันธ์และก็ภพชาติที่เวียนว่ายตายเกิด เพราะมันมีแต่เรื่องแบกกองทุกข์นานับประการ หาประมาณและก็หาที่ยุติแทบไม่ได้ ทำให้เกิดสลดสังเวชสุดประมาณ เห็นทุกข์และเห็นโทษของทุกข์ เห็นเหตุให้เกิดทุกข์คือกิเลสตัณหา เห็นทางดับทุกข์คือมรรคมีองค์แปด ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานไว้ เมื่อจิตพิจารณายับยั้งอยู่เป็นเวลานานจึงได้ถอนออกจากสมาธิ ท่านเล่าว่าพระอรหันต์มาแสดงธรรมให้ฟังนั้นมีทั้งพระสาวกอรหันต์ในสมัยพุทธกาล และพระอรหันต์ในสมัยปัจจุบันที่นิพพานในเมืองไทย เมื่อพระอรหันต์จะนิพพาน ท่านก็แสดงนิมิตให้เห็นว่า เป็นผู้หมดความกังวลห่วงใย เมื่อถึงเวลาธาตุขันธ์ท่านจะแตกสลายตายลงไป ท่านก็ไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหว เป็นผู้มีความคงที่สมบูรณ์ ด้วยจิตวิมุตติเหนือโลกสมมุติทั้งหลาย หลวงปู่ท่านเล่าว่าทุกครั้งที่มาเจริญวิปัสสนา ที่เขาผาน้ำย้อย ยังมีพวกกายทิพย์เทพพรหมอันเป็นภพภูมิเบื้องบนมาปรากฏให้เห็นเสมอ บางท่านมาขอฟังธรรม บางท่านมาแสดงฤทธิ์ให้เห็นประจักษ์ถึงบุญญาภิสมภาร และบางท่านแสดงการจุติ คือการอุบัติเกิดและวิบัติแห่งเทพพยดาเป็นจุตินิมิตให้ทราบล่วงหน้าเท่านั้น ถึงคราวจะวิบัติย่อมมีเหตุอาเพศวิปริตเป็นนิมิตเตือนล่วงหน้า คือย่อมเห็นดอกไม้ทิพย์ เครื่องประดับสำหรับองค์อันอยู่ในวิมานของตนเหี่ยวแห้งและไม่หอม ผ้าทิพย์ก็เศร้าหมองไม่รุ่งเรืองสดใส เมื่อถึงการวิบัติเทพที่เคยสุขรื่นเริงบันเทิงใจ ด้วยการเสวยทิพยสมบัติ แต่เมื่อถึงคราวจะพลัดพราก ก็หาความสุขทิพยสมบัตินั้นไม่ได้ อาสนะที่แท่นบรรทมอันแสนสุขก็ร้อนลุกเป็นไฟ ภายในกายของเทพนั้น ย่อมเหี่ยวแห้งเศร้าหมองลง หารัศมีดังก่อนไม่ได้ ให้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยเนื้อตัวตีนมือ มีความกระวนกระวายใจ เมื่อนิมิตปรากฏเตือน เทพที่หมดบุญก็จะเสวยดังนี้แล้ว เทพพยดาทั้งหลายที่รักใคร่กัน เทพนารีที่เป็นบาชาบริจาริกา สุดที่รักดังดวงใจทั้งใกล้และไกล ย่อมไปมาหาสู่ตลอดทั้ง7 วัน ให้เกิดความเศร้าโศกทุกโทมนัสหนักหนา ต่างร้องไห้ต่อหน้า แล้วสะอึกสะอื้นด้วยคำว่า เมื่อท่านไปจุติแล้ว ขอจงได้กลับมาเกิดในวิมานอันแสนสำราญนี้เถิด เมื่อเทพนั้นตายจากเทวโลกไป แม้แต่เกศาสักเส้นหนึ่งก็ไม่ปรากฏเหลืออยู่ หายวับไปหมดสิ้น และจากไปอุบัติบังเกิดในถิ่นใดนั้น ก็สุดแต่บุญแต่บาป สุดแต่กรรมของเทพยดานั้นจะชักนำไป นำแสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอน ว่าแม้ในสวงสวรรค์วิมานชั้นฟ้าที่ผู้คนปรารถนากันนักหนานั้น ก็ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน บางครั้งภพภูมิเบื้องต่ำมีภูตผีสัตว์นรกชั้นนิริยภูมิเปรตพวกอสุรกาย ก็มาปรากฏให้เห็นด้วยการแสดงผลแห่งกรรมชั่วอันเผ็ดร้อนให้ปรากฏ เสวยทุกขเวทนาอันร้ายกาจ ผ่านปีเดือนอันยาวนาน เห็นแล้วทำให้เข็ดหลาบในการทำความชั่ว อยากขยันหมั่นสร้างความดี เพราะมนุษย์มัวเมาบันเทิงสุขในโลกมนุษย์เพียงเล็กน้อย เผลอใจไปทำความชั่วนิดหน่อย เมื่อกายแตกดับกลับไปตกนรกหมกไหม้นานแสนนาน นับเป็นเวลาถึง8 ปีที่หลวงปู่ศรีท่านได้ไปเที่ยววิเวกภาวนาและก็จะพรรษาในที่อื่น การย้อนกลับมาถิ่นเดิมของท่าน ช่างเป็นความจริงอย่างที่หลวงปู่บัวสิริปุณโญได้บอกไว้ ว่าท่านศรี ท่านจะหนีจากเมืองร้อยเอ็ดไปไหนไม่ได้ดอก ก็เป็นความจริงจนถึงทุกวันนี้อย่างที่ใครๆไม่อาจปฏิเสธได้ การกลับมาของท่านในคราวนี้ ดังลำแสงแห่งตะวันโผล่ขึ้นมาเหนือขอบฟ้าของจังหวัดร้อยเอ็ด ส่องแสงสว่างจ้ามาแต่ไกล ย่อมยังความมืดมิดให้ปราศนาการหายไป ยังความหลับไหลของบุคคลผู้หลงให้ตื่นจากความงมงาย กลายเป็นคนผู้รู้ตื่นเบิกบาน ในเช้าวันนั้นเมื่อชาวบ้านเห็นท่าน กลับมาเดินเที่ยวรับภิกขาจารบิณฑบาตอย่างเมื่อหลายปีก่อน ต่างคนก็ต่างดีอกดีใจ วิ่งบอกข่าวแก่กันและกัน รอยยิ้มแววตาและจิตใจที่ชื่นบานแผ่ปกคลุมไปโดยทั่ว กระแสลำแสงแห่งธรรมภายในของหลวงปู่ศรีนั้น เจิดจ้ายิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์ในยามเช้าวันนั้นเสียอีก เสี้ยนหนามคือกิเลสชั่วหยาบ คือราคะโทสะโมหะ ตัณหาอวิชชาอุปาทานที่มีอยู่ดาษดื่นเที่ยวทิ่มแทงดวงจิตดวงใจของมนุษย์และก็สัตว์เป็นจำนวนมาก คราวนี้มีหวังถูกบ่งออกได้ด้วยธรรมะของท่านผู้ทรงธรรมเป็นอริยสงสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็มีคนและพระใจบาปอีกจำนวนไม่น้อยในเขตอำเภอเมือง หรือปัจจุบันอำเภอศรีสมเด็จ ที่อิจฉาริษยาในการกลับมาของท่าน ถึงขนาดเที่ยวป่าวประกาศ ว่าคอมมิวนิสต์กลับมาบ้านแล้ว คนเหล่านี้เที่ยวขัดขวางแสดงอำนาจบาตรใหญ่ ข่มขู่เบียดเบียนทุกวิถีทางเพื่อที่จะไม่ให้ท่านสร้างวัด และสร้างความเจริญทางด้านศีลธรรมและก็วัตถุธรรม ดังข้อความตอนหนึ่งที่ท่านบันทึกไว้ในสมุดบันทึกของท่านว่า จดหมายจากที่ทำการเจ้าคณะตำบลขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งมาถึงพระอาจารย์ศรีเพื่อระงับการสร้างวัด ว่าการตั้งวัดป่ากุงผู้ใหญ่บ้านทายกทายิกาทั้งหลาย มีบ้านบากบ้านหนองสองห้องบ้านหนองแวง บ้านเหล่าล้อบ้านกอ ทางเจ้าคณะผู้ปกครองได้ทราบว่า ญาติโยมทั้งหลาย มีวัดประจำหมู่บ้านดังกล่าวแล้วจะคิดหรือปลูกสร้างสำนักขึ้นที่วัดร้างบ้านกรุงเก่า เรื่องนี้หากจะสร้างจริง ให้ญาติโยมเสนอรายงานไปยังเจ้าคณะปกครองเสียก่อน จึงสร้างได้ มิฉะนั้นจะผิดระเบียบ ให้งดเสียก่อนดีกว่ามันจะยุ่งไปใหญ่ ลงชื่อพระประหลัดพรหม เจ้าคณะตำบลขอนแก่น แล้วก็อีกฉบับหนึ่งเพื่อระงับการขยายเขตวัด จดหมายจากที่ทำการกำนันตำบลขอนแก่นจังหวัดร้อยเอ็ด ส่งมาถึงพระอาจารย์ศรี บอกว่าที่ดินจะปลูกวัดนั้น ขอให้ท่านอาจารย์เอาแค่เขตเดิมของวัด ก็คือ4 ไร่ แต่ส่วนนอกนั้นผมจะให้ราษฎรครอบครองเป็นที่ทำมาหากิน เพราะแผ่นดินมันกำลังกันดารมาก และประชาชนก็มาก การตั้งวัดแล้วราษฎรก็เข้าครองประโยชน์อีกไม่ได้ เพราะทางการไม่พึงประสงค์จะอนุญาตให้ได้ ฉะนั้นท่านอาจารย์จงเอาแต่เขตวัดเดิม ลงชื่อนายยาวชูชิด กำนันตำบลขอนแก่น แต่ไม่มีใครอาจรู้ได้ ว่าการกลับมาของท่านในคราวนี้ ท่านได้ครองวิมุตติสุข เหล่าเทวดาอารักษ์มาแสดงความยินดีอนุโมทนาในธรรมอันวิเศษ และต้อนรับท่านอย่างดาษดื่น ในว่าจะเป็นการกลับมาเพื่อเสริมสร้างสิ่งมหัศจรรย์ อันเป็นคุณประโยชน์ใหญ่ให้แก่ประเทศชาติพระพุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์อย่างที่สุดจะคิดและคาดเดาได้ เมื่อท่านอยู่ได้ไม่นานนัก ทายกทายิกาประชาชนเห็นพ้องต้องกันว่า จะบูรณะปรับปรุงวัดป่ากุงแห่งนี้ ให้เป็นวัดวาอาราม สมบูรณ์ถาวรมั่นคงสืบไป จึงได้ดำเนินการขออนุญาตจากทางราชการจังหวัดจัดตั้งเป็นวัดขึ้น โดยให้ชื่อตามความหมายที่ประชาชนร่วมกันสร้างว่า วัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากุง ในสังกัดคณะธรรมยุติกนิกาย ในวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2508 โดยมีท่านหลวงปู่ศรีมหาวีโร เป็นเจ้าอาวาสปกครอง และบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดมา ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง Pakklod มาโดยตลอดครับ เรื่องราวต่างๆ ข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่ศรีมหาวีโรนั้น ก็ยังมีเรื่องที่น่าสนใจอีกมากมายหลายเรื่องด้วยกันครับ เอาไว้โอกาสต่อไป Pakklod จะนำมาเล่าให้ฟังครับ คลิปนี้ Pakklod ก็ต้องลาไปก่อนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจริญในธรรมครับ สวัสดีครับ